สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรจนาชาแนลนะคะ วันนี้เราก็เริ่ม <laughs> ต้นด้วยไอ้สองตัว ดื้อมากเลยไอ้คนนี้ วันนี้นะคะเราก็จะนำเสนอ นี่เลยว่าแดดร้อน โอ้ยแดดร้อน ลากมาก่อน นี่นะคะ คือไส้กรอกอีสาน อวบๆอ้วนๆ เนื่องจากเมื่อในก็เป็นไส้อั่วนะคะ เพิ่งทำเสร็จเอามาผึ่งแดดไว้ เริ่มจากเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะคะ ที่ไปฮอลแลนด์ แล้วก็เราก็เลยหอบเอาไส้มาด้วย ซื้อไส้สดมาแล้วก็เอาหมักเกลือ แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกหลายๆชั้นมา เสี่ยงมากกับตม.แต่ก็ความอยากกินไม่เคยปราณีใคร ที่ก่อนนี่ไม่มีขายนะคะ อยากกินไส้กรอกอยากกินไส้กรอกอีสาน สารพัดไส้กรอกที่เราอยากกินน่ะ มันไม่มีไส้ขาย และอย่างสามีก็ชอบกินไส้กรอกอีสานมาก แล้วก็อันนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ อันนี้รอบ2แล้วนะคะเนี่ย ขอซื้อมาได้แค่3 เมตรเองไส้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มย่าง ก็ทิ้งไว้สัก2 วัน แฟนชอบกินไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกวุ้นเส้น ไส้กรอกข้าวอะไรพวกเนี้ย เราก็จับมัดรวมเลยค่ะ ใส่หนังหมู ใส่วุ้นเส้น ใส่หมู <laughs> ใส่ทุกอย่าง แล้วก็ทำอันแบบอวบๆอ่ะ ใหญ่ๆเลยดูสิ อ้วนมากเลย เหมือนคนทำค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> คนนี้ชื่อออสการ์นะคะ <laughs> ก็เป็นหมาจากที่นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปฮอลแลนด์เราก็จะเอาไปด้วย คนนี้ชื่อเดซี่ นี่เป็นตัวเมียนะ นี่เป็นตัวผู้นะ เดซี่น่ารักไหมเดซี่น่ารักเหรอ โอ้โห เดซี่น่ารักนะ ออสการ์ล่ะ ออสการ์ก็น่ารักเหมือนกันออสการ์ดื้อไหม ดื้อเหรอ ดื้อใช่ไหม ออสการ์ดื้อไหมลูก ดื้อนะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ